ฮัลโหลแก วันนี้เราเอารถมาเช็คที่ศูนย์เปล่า
เออเออไปไปเดี๋ยวไปเมาส์กันเดี๋ยวกูเอาแฟนกูไปด้วย
เออเหมือนกัน กูก็จะเอาแฟนกูไปด้วย
ตัวเองเดี๋ยวเขาไปเมาส์กับเพื่อนก่อนนะเดี๋ยวตัวเองคุยกับแฟนเพื่อนเขาไปก่อนนะ
อืมแล้วตอนนี้ก็ไม่ค่อยอยากคุยกับใครเท่าไหร่
แกเป็นไงบ้าง
เออสบายดีแกล่ะเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะช่วงเนี้ย
เฮ้ยแล้วแฟนแกล่ะเคปะ
แฟนเราเรากำลังคุยเรื่องรถอยู่แฟนเรากำลังคุยเรื่อง
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ผมหมีแฟนมดนะครับ
ครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่เบิร์ดครับ
นี่พี่เอารถมาเช็คที่รถให้ผมบ่อยไหมพี่ส่วนบริการเนี้ย
ไม่ไม่ไม่บ่อย
นี่เมื่อกี้ผมไปถามไฟค่ายมาบอกว่าตอนนี้โปรไอ้ ซี บี อาร์ สองร้อยสิบ อาร์ จัดหนักเลยนะพี่ลด เจ็ดหมื่น บาทพี่รู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับพี่พี่ไม่ชอบรถใหญ่
ก็ถ้าเกิดพี่ไม่ชอบรถใหญ่อะ Honda Wave เลยพี่เมื่อกี้ผมไปถามเซลล์มาเขาบอกว่าเฮ้ยดาวน้อยผ่อนถูกเลยนะโคตรเจ๋งอะ
เวฟพี่ก็ไม่ชอบอ่ะ
แล้วพี่แบบชอบขับรถแบบออกแบบออกทงออกทริปไหมแบบทริปไปไกลๆอะไรเงี้ย
อ๋อไม่เคยอ่ะพี่ไม่ชอบขี่พี่ว่ามันมันเมื่อยแล้วมันร้อน
เฮ้ยแล้วแบบพี่ไม่ชอบขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วแบบชอบดูบงดูบอลบ้างไหมบอลแบบเมืองกาญยูไนเต็ดอะพี่ตอนนี้แบบจากทีสี่ขึ้นมาทีสามโคตรเจ๋งนะ
พี่ไม่ค่อยชอบดูบอลมันน่าเบื่อ
อ๋อ กูจะชวนเขาคุยเรื่องอะไรดีวะเรื่องนั้นก็ไม่ชอบเรื่องนี้ก็ไม่ชอบ พี่แล้ว เรื่องแฟนพี่เป็นไงบ้างอะเรื่องนี้น่ะมันเป็นไงบ้างมันโอเคไหมผมกับแฟนผมผมว่าไม่ค่อยโอเคว่ะแฟนพี่งี่เง่ามั้งไงแฟนผมมันโคตรงี่เง่าเลย
โอ้ยมาจับมือหน่อยน้อง
ทำไมพี่
ใจเดียวกันเลยเนี่ย
เหมือนกันเลยเหรอ
โอ้โหนี่หืมไม่ได้ตั้งใจนี้แบบน่าเบื่อมาก
แม่งโคตรเลยพี่งี่เง่าจุกจิกเอาแต่ใจอะไรอะไรก็ให้ผมทำผมซักผ้าทุกวันนี้ผมต้องทีบเลยนะผมทีบเลยนะ
โอ้โหเป๊ะเลย เฮ้ยไม่ต้องเรียกพี่เลยเนี่ยเรียกเรียกเพื่อนเลยดีกว่า
เฮ้ยสุดยอดเลยพี่
ก่อนเลยเนี่ย
มีเมียเหมือนมีมือถือ
เหมือนมีซื่อคอยติดตาม
มีเมียเหมือนมียาม
มันคอยจะห้ามเนี่ยไม่ให้ไป
มีเมียเหมือนมีรถ
ราคามันหดนะขายก็ไม่ได้
ถ้าเปรียบเมียดังมอเตอร์ไซค์
เรายิ่งใช้ก็ยิ่งพัง